สวัสดีตอนค่ำๆครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับอัปเดตนะฮะบ้านสวนตอนกลางคืนนะฮะตอนนี้นะครับ นะครับนี่ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยรอบๆนี่ก็จะมืดไปหมดนะครับ มีน้องหมา5ตัว นะฮะ อันนี้ไฟในที่รอบๆนะฮะ โอ้มืดไปหมดเลยนะฮะ นี่คือสถานที่ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับแต่ว่าเราใช้ เป็นพลังงานก็คือโซล่าเซลล์นะครับก็คือว่าว พูดง่ายๆนะครับว่าวเขาว่า พูดง่ายๆก็คือว่าเราผลิตไฟใช้เองนั่นเองนะครับ ชุดแสงสว่างนะครับตามรอบสวนผมเลือกเป็นพวกสปอตไลท์โซล่าเซลล์ไฟตุ้มโซล่าเซลล์นะฮะไฟ UFO นะฮะแล้วก็ไฟถนนนะฮะ จุดนี้นะครับใช้ไฟพวกนี้ประมาณเกือบ20ชุดนะฮะ ในบ้านละแวกเนี้ย ก็ 14-15 ชุดแล้วก็มีข้างหลังด้วยนะครับมีข้างหลังสวน นะฮะอีก3ชุดนะฮะก็ประมาณ เกิน17ชุดนะฮะที่ใช้อันนี้โรงรถครับผมโรงรถจะมีไฟหลอด220 โวลต์อยู่1หลอดแล้วก็ไฟตุ้มโซลาร์เซลล์นะฮะ อันนี้ทางเข้าเลยนะครับทางเข้าเนี่ยก็จะเป็นไฟถนนตัวนี้ผมลดความสว่างลงนะฮะ ตัวนี้ใช้ดีอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้ใช้มาเปลี่ยนแบตเตอรี่ไป1รอบละ นะฮะแบตเตอรี่ก็ประมาณ 400-500 ตอนนั้นซื้อมาเปลี่ยนเองได้ฮะ ตัวนี้ไฟถนนตัวนี้120 วัตต์นะครับลดความสว่างลงไปเยอะเลยนะครับแต่ว่าผมเอาแค่ให้มันพอเห็นจุดนี้มันบังต้นยางทั้งหมด นะครับแต่ไฟถึงเช้าทุกวันนะฮะอันนี้คือเทคนิคการใช้ให้เรารู้ในการใช้ ในแต่ละจุดที่เราติดตั้งถ้าต้นไม้เยอะบังเยอะเราลดความสว่างลงมานะฮะเอาให้มันพอมองเห็นพอนะครับเนี่ยอันนี้ก็มองเห็นแล้วสว่างถึงเช้าทุกวันเนี่ยต้นยางเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ก็คือ บรรยากาศครับผมนะครับในช่วงกลางคืนจะเงียบมากนะฮะอันนี้ก็คือ500 วัตต์นะครับของตัวนี้ XML Solar นะใช้มาเกือบ2ปีแล้วนี่ ตัวนี้ก็ไม่ได้เปิดสุดนะเพราะว่าเปิดแค่นี้ก็โอเคแล้วก็มองเห็นแล้วก็สำรองไฟได้ถึง2วันนะครับผ่านฤดู ลมมรสุมมาได้ทุกปีนะครับก็คือเขาไม่ดับนะครับก็สว่างและลดความสว่างลงไปเรื่อยๆนะไฟ แบตเตอรี่ 3.2 โวลต์หรือ 3.7 โวลต์ถ้าเป็นพวกไฟถนนไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์เนี่ยความสว่างไม่คงที่นะครับ นะฮะให้เข้าใจว่ามันจะค่อยๆลดความสว่างลงนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เนี่ยเราจะลดความสว่างลงเองด้วยเพื่อประหยัดพลังงานเขามีแบตเตอรี่เล็กๆอยู่ ในตัวเขานะครับมีแผงมีแบตเตอรี่อยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นเราใช้แล้วเราประหยัดไปด้วยช่วงที่วันที่ไม่ค่อยมีแดดหรือหน้าฝนมันก็ยังใช้ได้ดีหมายถึงว่ามันยังสว่างให้เรามองเห็นทางนั่นเอง นะครับนี่ก็คือ บ้านสวนโซล่าเซลล์ 100% off grid นั่นเอง 100% นะครับทุกวันนี้ ไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์ไฟถนนโซล่าเซลล์มันใช้แทนไฟบ้านได้ครับ นะฮะ แล้วไม่ต้องเดินสายไฟไม่ต้องไป จ้างช่างมาติดบางจุดนะครับ บางตัวเราก็ติดตั้งเองได้ เช่นพวกไฟตุ้ม ไฟตุ้มก็จะติดในอาคารโดยส่วนมาก ห้ามติดข้างนอกนะไฟตุ้มนะในอาคารคือเขาโดนน้ำแล้วน้ำเข้านะครับ ผมยังไม่เห็นมีเจ้าไหนที่ทำไฟตุ้มกันน้ำ 100% นะครับ เอาตัวไฟตุ้มที่ดี นะแล้วก็ถ้าใครที่กำลังทำไฟพวกนี้ขายอยู่นะครับ ลองพิจารณาไฟตุ้มที่แบบกันน้ำ 100% นะแล้วทำความสว่างให้มันคงที่ได้เนี่ยจะ work มากเลย มันค่อนข้างที่จะใช้งานได้หลากหลาย ติดในอาคารก็ได้นอกอาคารก็ได้ประมาณนั้นนะฮะก็ลองพิจารณาดูนะครับ เรียกอะไรแหละคน ผู้ค้าขายนะผู้ผลิตนะฮะ อันนี้คือใช้แทนไฟบ้านได้นะครับ ติดทางเข้าสวนทางเข้าไร่นะตัวไหนที่มันมืดๆเนี่ยไฟโซล่าเซลล์ไฟถนนโซล่าเซลล์เนี่ยตอบโจทย์เลยนะครับ แค่วางเสาแล้วก็ติดไฟลงไปขอให้มีแดดให้ชาร์จแผงหน่อย นะครับไม่ใช่ว่าเอาไปติดในที่ร่มแล้วพอมันใช้งานได้ไม่ดีก็ กลายเป็นว่าโซล่าเซลล์ใช้ไม่ค่อยดีซะอีกอยู่ที่เราเลือกสเปคด้วยนะฮะแล้วก็ดูสถานที่ติดตั้งถ้าร่มมากเราก็ลดความสว่างลงมามากๆหน่อยเอาแค่มันพอมองเห็นนะครับมันก็จะยืดหยุ่นการใช้งานได้ดี นะครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ 200,000 Subscribe ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมจะทำคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสนใจระบบโซลาร์เซลล์ off grid นะครับ สอบถามเพิ่มเติม Facebook Fanpage นะบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ